สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมในรายการ GTA Channel ครับ GTA Channel พูดผิด แล้ววันนี้ผมก็จะมากินซอสทาบัสโกเองนะครับ กับเฟรนช์ฟรายนี่ครับ เนี่ยเห็นไหม หน้าตา ทาบัสโก เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยผมก็จะมากินกัน มันเป็นอะไรที่เผ็ดมากเลยนะครับ เชื่อผมนะครับมันเผ็ด ลองชิ้นแรก เนี่ยชิ้นแรก ไม่กล้ากินอะ ลองอะ อือหือ อือหือโห ถ้าถึง10 ซับผมจะแกล้งคนนะ แต่ลับหลังคนนะมันเผ็ดมาก เผ็ดใช่ไหม ถ้ามีอย่างเงี้ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ผมเล่นเกมอยู่ วอซี่นะ ที่ผมเก็บก็จะมีพวกนี้ นี่ครับพวกนี้นี่นะ เอาชุดเก็บ เอามันเก็บไม่ได้เป็นไง ผมมันกากอะ แมกกาซีน ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยและ คำเสียงรบกวน เผ็ดชิบหาย มาดูชุดเกาะกันนี่เป็นไงน่าชุดเกาะไปฟาร์มมอสนะ พวกนี้นี่ดูนี่กระสุนลูกซอง มันดูหัวกันหัวก็มีอันกาก มันกินต่อกันแบบ ได้ยินไหมเห็นไหม ปรับโฟกัส ทำไม เป็นแบบนี้วะไม่อุ๊ยสัตว์